เราเชื่อมั่นว่าศักยภาพของมนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้ หลังจากจบจากมหาวิทยาลัยก็ได้เข้าทำงานที่บริษัทยานยนต์ชั้นนำแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเข้าไปดูแลในส่วนของการอบรมบุคลากร นานกว่า 10 ปี จึงทำให้เชื่อมั่นว่าศักยภาพของมนุษย์สามารถพัฒนาได้ค่ะ พอทำงานประจำไปถึงจุดหนึ่งก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น จังหวะเดียวกับเพื่อนคนหนึ่งเจอ Kumon ที่ญี่ปุ่นและกลับมาเปิดศูนย์ Kumon ที่ประเทศไทย ทำให้เรามีโอกาสได้เข้าไปเห็นบรรยากาศการเรียนการสอนที่ศูนย์ของเพื่อน และได้พูดคุยกับเขาถึงระบบและรายละเอียดต่างๆ จนทำให้เรารู้สึกประทับใจมาก จึงตัดสินใจมาสมัครเปิดศูนย์ Kumon ค่ะ ที่ Kumon นอกจากเด็กๆจะได้รับการพัฒนาทักษะการคำนวณ การคิดวิเคราะห์ผ่านวิชาคณิตศาสตร์ และทักษะการอ่านจับใจความผ่านวิชาภาษาแล้ว ที่ Kumon ยังมีเป้าหมายหลักในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองให้กับเด็กๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีการอัปเดต เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะโลกอินเทอร์เน็ต ทักษะเหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้เขาสามารถค้นหาสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถคิดวิเคราะห์กลั่นกรองชุดข้อมูลที่มีอยู่อย่างมากมาย แล้วนำมาเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ทั้งตัวเราเองและทีมงานคุณครูผู้ช่วย จึงพยายามพัฒนาความสามารถของนักเรียนทุกคนที่มาเรียนกับเราในทุกๆวันอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่มาเรียนที่ศูนย์ หรือเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อที่จะพัฒนาทักษะที่จำเป็นเหล่านั้นให้กับเขา รวมทั้งสร้างสมาธิและปลูกฝังวินัยให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ความสุขของเราก็คงไม่ใช่แค่การได้พัฒนาศักยภาพของมนุษย์ดังที่เคยตั้งใจไว้นะคะ แต่เป็นเพราะได้เห็นรอยยิ้มของนักเรียนทุกคนที่มีความสุขกับผลการเรียนที่ดีขึ้นของตัวเอง รวมถึงเสียงบอกเล่าของผู้ปกครองถึงพัฒนาการของบุตรหลานผ่านการเรียน Kumon กับเรา ตอนนี้ทำศูนย์ Kumon มา 20 ปีแล้ว ก็ยังสนุกกับการได้ช่วยค้นหาและพัฒนาศักยภาพของเด็กๆ คอยมองเขาเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีทักษะเพียงพอที่จะได้เลือกอนาคต และทำตามความฝันของตัวเองค่ะ